ครับเรามาเข้าศูนย์เรียนรู้นะครับ ศูนย์เรียนรู้นะครับของป้ากิน นะครับ ก็จะพาดูนะครับ วิถีเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เลี้ยงกบเลี้ยงปลาเลี้ยงเขียดเลี้ยงกุ้ง นะครับ ทุกอย่างนะครับเป็ด นะครับ เกษตรแบบครบวงจรนะครับ
มีพัน
นี่ยัง บ่หอยเดียว บ่หอยเอามาแต่ใส่เนี่ย
เนี่ยเพิ่นเอาขึ้นมาจากเนี่ย เพิ่นเอามา
บ่ได้สานี่แต่
เออโชว์แล้วเพิ่นก็มาขายมีคนซื้อเพิ่นก็ขายเนี่ย โล50 บาท
สินค้ามาไว้ขาย
อีกล่ะทางนั้นก็ได้มา
ครับผม
มาตักใส่กิโลเจ้าอยู่ใส่มาพร้อม
ติดบ้านอย่างดีเลยเนาะติดบ้านในสวนเจ้าของอย่างดี
พอท่านหอดอยู่แล้วนี่
ไปอีกไปอีกไปเบิ่งน้ำเพิ่น
โอ้ได้บ่หอย
ครับตอนนี้ก็เดินมาครับสวนอีกสวนเจ้าหนึ่งครับของคุณแม่เพ็ง
ว่าติดกันเลยแต่
แม่เพ็งสินสุพรรณ
เพิ่นเฮ็ดติดกันเลยเนาะ
เกษตรตัวจริงเลย ธรรมดา อันนี้ที่แค่1 ไร่นะครับ ของแม่เพ็ง ที่1 ไร่
ป่า
ของคุณนั่งอยู่นะของแม่เพ็งแม่เพ็ง อันนี้เป็นปล่อยปลานะครับปล่อยปลาเลี้ยงกบ ปล่อยปลาเลี้ยงกบ เดินได้ครับเสริมครับ
หมองใดมีน้ำหมองนั้นมี
เจ้านี่นะเจ้าสาป่าเนาะ
พอเพียงอยู่พอเพียงนะครับ ในขอบเขตที่ว่าปลูก
น้ำ
ขายเหลือกิน
ว่าน้ำมีว่าทั้งปีบ่ครับท่านผู้ช่วย
มีครับเพราะว่าน้ำเพิ่นบ่ขาดเพิ่นใส่พลังแสงอาทิตย์ซอยพุ่น
โอ้
ครับ ครับ อันนี้ของแม่เพ่งน่ะแต่ของคนนั่งอยู่นั่นน่ะ ของพ่อใหญ่ทัดมาผู้ดี
สวัสดีครับคุณยายครับ โอ้นี่คุณยายครับเจ้าของสวนนะครับเนี่ย พาพี่น้องทุ่งกระเต็นนะครับมาเบิงนะครับดูงาน บ้านโนนสมบูรณ์น้องตาดนะครับ คุณยายเนี่ย
บ้านคุณยายเฮ็ดแบบใดสวัสดีค่ะ กบแม่
ถามท่านผู้ใหญ่ก็ว่ามาจาก อยู่บ้านเก่า ว่าอยู่ศรีสะเกษถามรองนายกก็ว่ามาจากศรีสะเกษไปได้เนี่ย
เอาอาหารมา
ว่าอยู่อุทุมพรเด้อ
อาหารศรีสะเกษ
อุทุมพรมื้อนี้มี
โอ้ พี่น้อง
อาหารกบติ
เขา สูบแล้วก็จับปลา
อาหารปลาดุกสิยาย อาหารกบตั้งหาก
หัวปลา
อาหารในห้องยามนั้นมันก็อยู่
เอ๊ะ ฮะ เอ้ว่าพากันเบิ่งงานแล้วครับครับวันนี้ก็บอกว่าผู้ใหญ่ว่าขุดสาอยู่แน่นั่นเลย ไอ้ว่าศูนย์เรียนรู้น่ะนะ <laughs> บ่
ใส่โอ่งแล้ว ต้นน้อยๆอยู่
บ่ไอ้น้ำมองศูนย์เรียนรู้นะว่าขุดสาพร้อม <laughs> ขุดสาน้ำ
ถ้าขุดสามันหันเลี้ยงปลาจังหม่องนึง
ต้องทำอยู่หัวคู่ที่มันเป็นของส่วนรวมเลยมันต้องได้แบบนั้น
อันใดที่
พุทธาน้ำแล้วก็มีปล่อยน้ำ
แต่ว่ามันต้องมีคนเป่าเยอะซะเนี่ย
ต้องมีคนเป่า
เสียง บ่ปิ เนาะ
บ่มีคนไปลงมุดเอาเข้าไปเลยเนาะว่าแต่เฮ็ดแล้วก็
อันนี้ประเทศอยู่บ้านเลยเนาะ
อยู่บ้านไผบ้านมัน
มันก็สบายใจเด้อ
เขาเด้เขาที่มีที่เฮียนเขาสงสัยหลังนั่น
บ้านเพิ่นก็จากนี้ไป
เพิ่นมีแบบความคิดแบบเฮ็ดแบบเดียวกันนะ
น้ำเพิ่นก็มีตลอดก็เพิ่นเอาน้ำประปาบ่
ต้นผักหวานอยู่หน้าผมมาสองเทียกันเรียบร้อยแล้ว
ผักหวานน่ะ
30 กว่าต้นมีแต่ต้นเพียง เอาคุยเอาไปเลย
มันพูดหนาลากอีกอ่ะ